สวัสดีครับ วันนี้นาราแอสเสทนะครับนำท่านมาชมที่ดินทำเลทอง ใกล้สนามบินนานาชาติภูเก็ตนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 1 ไร่ 27.7 ตารางวา เจ้าของเสนอขายไว้ที่ราคา 12 ล้านบาทนะครับ ตัวที่ดินมีหน้ากว้าง 15 เมตร ลึกประมาณ 114 เมตรนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านสาคู อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ตั้งนะครับเป็นทำเลที่มีศักยภาพสูงนะครับ ใกล้สนามบินนานาชาติห่างประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ตัวที่ดินห่างจากอบต.สาคูนะครับ ประมาณ 200 เมตรนะครับ ตัวที่ดินใกล้กับอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับ โดยมีหาดชื่อดังเช่นหาดในยางห่างประมาณ 4 กิโลเมตร หาดในทอนห่างประมาณ 4.5 กิโลเมตรนะครับ ตัวที่ดินไม่ไกลจากห้างโลตัสถลางนะครับ ห่างประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินนี้นะครับเหมาะที่จะสร้างรีสอร์ท วิลล่า บ้านพักอาศัย อพาร์ตเมนต์ หรือจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อนาราแอสเสทได้ที่เบอร์โทร 080-288-2000 นะครับ นาราคิดค่านายหน้าแค่ 3% นะครับ เมื่อขายได้จริงโดยไม่ต้องเสียค่าการตลาดและไม่ต้องมีสัญญาผูกมัด เรื่องการแต่งตั้งนายหน้านะครับ นาราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมช่องนาราแอสเสทนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ